พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เสียงฮ้องกันขับป่าอีกแล้ว เปลี่ยนกันฮ้องไปฮ้องมาอยู่ มันแม่นหยังอีกแล้วเนาะ ฮะ อยู่ไสอีกแล้ว เห็นหยังอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หัวโพนใหญ่ๆ พี้ ไปเบิ่งดูพี่น้อง แม่นหยังหัวโพนใหญ่ๆ นี่บ่ ในนี้ อ้าว ยังบ่แม่นอยู่ แม่นหยังอีกแหละ บ่ได้ไป ทันได้เมือเด้พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง มันแม่นหยังอีกแล้วบาดนี่ โอ้ย มีแต่เห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อเด้พี่น้อง กินบ่ได้นะนี่ ดอกแปลกๆ ไป ไป เมือ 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 บ่เอากะอย่ามันเบื่อ
ข้อยจะเก็บจังหวะใด
เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย รอบนี้บาน รอบนี้บานพี่น้อง รอบนี้ เห็นได้อีกแล้ว รอบนี้เห็ดบานนั่น
มันหลายอีหลี
น่ะ อีกแล้ว เก็บเห็ดอีกแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว
เออ เฮ้ย เก็บมาเท่านั้นแหละ เห็นก็เก็บเท่านั้นแหละ เห็นได้ซะ ปรารถนาไว้อยากได้เต็มตา มันบ่เต็มบาดนี้สิไปเต็มบาดใด เอาโลดแหละ เก็บอีกพี่น้องเอ้ย พ้อกันอีกแล้ว คลิปที่สอง
ป่า
อยู่ป่าคือเก่า ยังบ่ทันเมือ เก็บบางได้นี่กะนี่แหละ อยู่นี่แหละ ย่างไปประมาณ 200 ก้าวหรือ 100 ก้าว กะย่างก้าวลงมานี่ คนกะหาลุ่นๆ อยู่ แต่ว่าคือว่าเอาละ เห็ดมันออกให้เฮากิน
บ่ได้ออกให้เขากิน
บ่ได้ออกให้เขากิน โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดดอกใหญ่เด้ มันออกในโพนน่ะพี่น้อง เห็ดปวกหยังกะตาม มันออกในโพนน่ะ มันดอกใหญ่
อุดมสมบูรณ์บ่
มันปวกใหญ่เด้ เป็นผู้ผลิต ผู้สร้าง เต็มตาที่ปรารถนาไว้ เต็มตาจริงๆ ข้อยบ่ได้เข้ามานะนี่ ข้อยไปทางพุ้น
อุ้ย ขายาวเด้อ เห็ดนี่เนาะ เรื่องขายาว
มันออกมาแต่โพนเด้ ถอดเอาโลดนี่
ตัวใดมันแข็งเฮาก็เอา ตัวใดมันบ่แข็งเฮาก็บ่เอา
ปะให้มัน
โอ้
เก็บอีกแล้ว
โอ้ย ดอกตุกปุกอยู่เนาะ หากแข็งได๋
แข็ง ดอกใหญ่ๆ นี่
แข็ง แข็ง
ตัวใดที่มันเป็นกรุ๊ปนี่แฮงกะแข็งแหละ เก็บอีก จูมก็ได้เก็บ บานก็ได้เก็บ เอ้า เน่าก็ได้เก็บ แต่หัวที
เจอมันมีสามหมู่บ่
สามหมู่
โอ้ย มีส่วนนี้นะพี่น้อง ผู้อุ้มผู้ก็มี
เฮ้ย พาไปเบิ่งก่อน ให้พี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ปะโถ พี้ พี้ พี่น้องเอ้ย พี้ ออกมาพี้ พี้ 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 โอ้ มีแต่เห็ดปวก ปรารถนาสิ่งใดขอให้เจ้าได้ สมดังมโนหวัง เออ แม่นอีหลี ได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ พี้ ออก หาเห็ดปวก ปรารถนาจะได้เห็ดปวกก็ได้เห็ดปวกพี่น้อง
เอ้า บางคนบ่ได้กิน บ่ได้กินมาแต่เฮิงก็ได้ แต่ซุมเฮายังว่าได้กินตลอด ตลอด ตลอด ตลอดเนาะ ซุมเฮานะ
เก็บตลอดนะ เห็ดปวกนะ รอบนี้ได้ดอกบานอยู่เทิงเลย เต็มกะต่าแล้วรอบนี้ เอาไปเอามาฮอดสิเหลือ ดูดอกมันนี่ ป๊าด พี่น้อง ใหญ่อีหลี เรื่องสิหักให้เบิ่งจักหน่อย โอ้โห นี่มันกั้งกุบก็ได้นี่ กั้งกุบก็ได้พี่น้องเอ้ย
คันบ่เอาก็เสียดาย เผื่อมันสิออกมาให้กินกัน
บ่เอาก็ห่วย
หนึ่งคันสมเอา
คนเขามาเห็นเขาก็ ไผแบบบ่มาเอาเห็ดเถอะอีก
โอ้ย เต็มตา
เมือแล้วก็แยกออกบานต่อบาน
จุ่ม
จุ่มต่อจุ่ม ล้างใส่กันบ่ได้เด้ ดอกจุ่มดอกบาน โอ้ย แมงวันเอ้ย เห็นเห็ดเน่าแล้วมาบินใส่บ่โดน เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
เมื่อวานนี่บ่ได้มาเนาะ ไปเลาะซื่อๆ
โพนนี่บ่ค่อยได้เก็บ สไลด์เก็บโพนถัดไปทาง
บ่ได้เก็บคู่ปีแล้ว นี่มานะ โพนก็บ่มาจ้ะ แม่สีก็ได้สองดอก
โดเป็นหยังโด
ของเมื่อวานนี่เด้เนาะ เมื่อวานนี่ลาบปากเขาเด้
เพราะว่าเนี่ยพอดีพอดีเลยนี่
ว่านว่าสิขึ้นมาอยู่ นี่ไปทางหัว ไปที่โคกเอา มีหลายแท้ จุดๆๆ เก็บเลย โอ้ เก็บเลย นี่งำเฮาก็ลงไปบ่ไหว เอาแล้วเก็บ
เก็บ สบายดีเด้อ เก็บเห็ดนำกัน บ่อยากหาบ่ได้แล้ว เก็บไปเจอเฒ่า
โอ้ย ยังเห็นจูมมัน นี่นะดอกจูม
เก็บมันก็พอได้อยู่ แต่เมื่อฮอดเที่ยงมันสิเป็นแนวใด เฒ่าอะไรก็บ่เอานั่น
จะได้เปื่อยแล้วก็ให้มันเป็นเชื้อมัน
น้อยแล้วก็บ่เอาใส่ น้อยแล้วเนาะ
ดอกช่วงนั้นยังแข็ง บ่เอา
เซ่ไปเลย โอ้ย เละตุ้มเป๊ะ คันบ่ได้นี่โห เอาให้เบิด
คือสิยังแข็งอยู่
นี่ปวกปีบ่ว่าเลย ดอกใหญ่ตัวนี้ ขามันเป็นคุก
เห็นจูมมัน
เอาไปหนึ่งทีลึก
นี่จูมมันนี่
ปวกสายน้ำ
พี่ พี่ มาพี่ก่อน อะไรล่ะพี่ พี่ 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 เก็บเงาอันนี้อยู่ เงาติ้วนี่
จูมบ่
เบิ่ง เบิ่งกัน มันคือสีไข่อยู่กับตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ นี่
นี่ก็ห้ามมาเก็บ
ขามันอยู่พื้นนี่เละเลย มันบ่อยากออกเป็นจุ่มได้ เห็ดอันนี้มันยายไป เห็ดเป็นปวกปีนออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม ตัวนี้ออกยายห่างๆ
ตัวนั้นเอาก็เป็นเชื้อ ต่อไป ถ้าจีนจะอันนี้ พอได้เก็บบ่ เดี๋ยวข้างๆ เน่าบ่ ทำไมมาพ้อว่านนี่เนาะ ก่อนสารวันก่อน
ดินเซ
พี่ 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 พี่เด้
คือเละ เละ ตกไปขึ้น ฝนถืกเละเบิด
ตายไป
เต็มบาด
ทางนี้สิแข็งกว่าทางนั้นอยู่ค่ะ
ไข่ อันนี้ดอกจูมมันเนาะ แข็งๆ อยู่
ปีหน้าก็จื่อไว้
จื่อแล้วคันเขาบ่เอาก่อน คันออกก่อนเขาก็เอาก่อน ออกก่อนออกหลังขนาดได้เห็ดนะ
มีสองดอก ขึ้นมาแล้วบาดนี้
ไป
เสียงสนั่นอยู่
ไปเนาะ
คนมาแล้ว เขาหายังไง ก่อน
อย่ามาเด้อ ข้อยขี่อยู่
ทางฟ้ามันอุ่มมาเนาะ เด้นี่ มันแข็งอยู่ ดอกบ่ได้ ดอกนี่ ที่ข้างหลังดิ คือว่ายังแข็งอยู่ โอ้ย เต็มกระตา บ่คิดว่าสิหมานปานนี้เนาะป้าลุง
จ้า
โอ้ย คนที่รอ โอ้ย นี่นะ ห่มเหมือดนะหั่นน่ะ เจ้าเขาละ
บ่ฮู้ มันออกเดือน 12 เห็นบ่ เห็ดปวกเขาดอเบิด
มีเขาดออีกอยู่
เห็ดปวกเขาดอ
โอ้โถ ถือดูเบิ่งจ้ะ มีทุกรุ่นจ้ะ เฒ่าบาน จูม ทุกรุ่น ทุกรุ่น ทุกแบบ ป่าเมือเฮาบาดนี้
โอ้ย ถือไปอ้างคนก่อน
เขาก็บ่จักสะออนปานใดล่ะ เขาสิว่า เด้นี่ดอกนี่ แม่นบ่ ขาวๆ ยังแข็งอยู่เด้
บ่สะออนให้ได้ อยู่ลุ่มมีแต่ดอกเป็นอ้อๆ อยู่เลย
ตะมุตะมิบ่ ไป จ้า ก็พ้อกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อ สบายดี